สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมปาร์ตี้สำหรับผมนะครับ ที่ ติดอันดับในห้องบอร์ดเกมของผมแล้วกันเนาะที่ผมมีนะครับ ก็เกมแรกเลยแล้วกันสำหรับผมที่ให้มันเป็นเป็นเกมปาร์ตี้อันดับหนึ่งคือเกมนี้เลยครับ เกม Feed the Kraken หรือคนคลั่ง สังเวยคลื่นนั่นเองนะครับ เกมนี้ ผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าผมได้สอนน้องๆที่มาเล่นแล้วก็นั่งดูเขาเล่นไปด้วยเนี่ยก็สนุกแล้วอยากเล่นด้วยเลยนะครับ ก็เกมอันนี้ผมให้เป็นเกมอันดับหนึ่งเลย แม้จะยังไม่ได้เล่นก็ตามนะครับสำหรับใครที่มามาแล้วอยากเล่นเกมปาร์ตี้หรือเกมแบบเฮฮาเหมือนอวารอนอย่างเงี้ยครับ ก็ผมแนะนำเกมนี้เลย มันจะรู้สึกว่ามันจะมีการ ตัดสินใจมีเขาเรียกว่ามีพวกอะไรอ่ะ มี มีเบาะแสต่างๆในการในการพูดในการตัดสินใจในการโกหกกันบัฟกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะขึ้นให้คิดเยอะขึ้นนะครับ อ่าเกมนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งเกมปาร์ตี้สำหรับผมที่ผมจะแนะนำเลยเนาะต่อมาเกมอันดับสองเกมอันดับสองคือเกมนี้เลยครับ Decrypto หรือว่าเอ่อรหัสลับอัจฉริยะนั่นเอง เกมเนี้ยผมเล่นแล้วแล้วผมก็เล่นกับครอบครัวเล่นกับลูกๆ เวลาไปกรุงเทพผมก็พกเกมนี้ไปด้วยนะครับ เล่นกับ น้องกับ กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเกมเนี้ยสนุกครับ มันเป็นเกมทายคำที่แบ่งกันสองทีม เล่นไปฮาไปตลกไปขำไป เกมนี้เลยอยู่อันดับสองถ้าใครที่ เล่นเกมนี้หรือว่าเล่นเกมอวารอนแล้วอวารอนแล้วเนี่ยเกมปาร์ตี้เกมหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำแบ่งทีมกันสี่คนแข่งกันทีมใครชนะ ผมแนะนำเกมนี้เลยครับ เกมอันดับสอง Decrypto สำหรับผม แล้วก็เกมอันดับสามไม่ต้องพูดถึงใครมาก็ชอบเล่นพวก อวารอนพวกหมาป่า พวกซาเลม พวกอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเออน้องๆเข้ามาแล้วน้องบอกพี่ครับมีเกมหมาป่าไหมซึ่งซึ่งที่ห้องผมเนี่ยไม่มีเนาะที่ห้องบอร์ดเกมเนี่ยไม่มี ผมก็จะแนะนำเป็นอวารอนพอเขาเอามามาลองเล่นอวารอนแล้วเนี่ยเขาก็ชอบ เมื่อเขาเล่นอวารอนไปเรื่อยๆเนี่ยพอเกมนี้มา ผมก็ให้เขาได้ลองเล่นนะครับ เล่นกันประมาณ แปด คนเนาะแปดคน เก้า คน สิบ คนก็เล่นได้สำหรับเกมนี้นะครับ พอเล่นแล้วเนี่ยผมก็ถามเขาว่าระหว่างอวารอนกับ อันเนี้ยอันไหนสนุกกว่ากัน หลายๆ คนก็บอกว่าเกมนี้สนุกกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองอวารอนอยู่ที่อันดับสามส่วนอันดับสี่กับห้า ผมไล่มาเป็นอันนี้อันนี้เลยครับ Sea Salt and Paper บางคนเขาบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเกมนี้มันมันใช่แนวปาร์ตี้หรือเปล่ามันเป็นเกม set collection นะอะไรเงี้ยแต่ผมขอให้มันเป็นเกมแนวปาร์ตี้แล้วกันนะครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยเกมแนวปาร์ตี้ก็คือเกมแนวพูดคุยกันซะส่วนใหญ่พกง่ายเฮฮาไปไหนก็ได้เล่นเมื่อไหร่ก็ได้เลยเล่นง่ายพกง่าย อย่างตอนไปทะเลหรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมก็จะพกสองเกมเล็กๆสามเกมเนี้ยไปหนึ่ง สอง สามเพราะว่ามันกล่องเล็กไงพกไปเล่นได้ง่ายกางง่ายสอนง่ายเล่นเร็วจบเร็วอันนี้ผมก็เลยให้มันอยู่ในหมวดหมู่ปาร์ตี้ของผมเนาะเกมที่สี่ก็คือเกมนี้เลยครับที่ผมชอบเป็นเกม set collection ด้วยแล้วก็พอได้ไปลองเล่นกับ กับพี่น้องแล้วเนี่ยพอพอเล่นเล่นแรกๆอาจจะงงๆนิดนึงแต่พอพอเล่นไปหลายๆเกมแล้วครับผมรู้สึกว่าเออมันก็สนุกแล้วก็มีการคุยกันด้วยเฮฮาเล่นง่ายบัฟกันว่าเอ้ยผมจะชนะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อมาเป็นเกมนี้เกมนี้ เออสเกล ได้รับรางวัลเยอะด้วยก็ คล้ายๆพวกเกมไพ่เนาะเรียงการ์ดแข่งกันเก็บคะแนนนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้แล้วก็เกมนี้ เป็นเกมที่ ลูกค้า หรือว่าไม่ใช่ลูกค้าเด็กลูกค้าหรืออะไรน้องๆที่มาที่ร้านแล้วเขาพกเกมนี้มาเล่นแล้วพอเขาเล่นกับผมแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยมันเล่นแป๊บเดียวจบง่ายสอนง่ายสอนไม่ถึงนาทีก็ก็เล่นได้เลยนะครับ ก็พอเขา พกมาเล่นแล้วเนี่ยผมต้องไปตามหาซื้อมาเลยซึ่งพอเอามาให้ ลูกเล่นให้น้องๆเล่นเผื่อคั่นเวลาเอ้ยน้องคิดอะไรไม่ออกหรือว่ารอเพื่อนใช่ไหมหยิบเกมนี้มาลองเล่นกันไหมสอนแป๊บเดียวเล่นโอ้โหรู้เรื่องเลยสนุกปวดหัวแต่ฮาครับผมก็ให้เกมนี้ติดอันดับของผมใน ในห้องบอร์ดเกมนี้เนาะก็เรียงกันมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือเกมปาร์ตี้สำหรับผมที่ ที่ผมคิดว่าดีในในดีที่สุดในห้องบอร์ดเกมที่ผมมี ตอนนี้นะครับก็คือนี่เลยส่วนใครจะมาลองเล่นเกมไหนเนี่ย ลองมาได้เลยนะครับ สอนง่ายเล่นง่ายสนุกเฮฮาแต่ว่าถ้าจะเล่นเกมพวกสามเกมนี้หนึ่ง สอง สาม สามเกมนี้ต้องพาเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันต้องใช้คนเยอะเนาะเล่นกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปถึงจะเล่นสนุกแล้วก็เล่นได้นะครับโอเคส่วน สอง สาม เกมเนี้ยคือเล่นสองคนก็ได้สามคนก็ได้สี่คนก็ได้ก็สนุกแล้ว ก็ขอฝากเกมปาร์ตี้สำหรับห้องบอร์ดเกมของผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ